เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกอไก่กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าชอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอกระเชย อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอบันตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางบุญโท อ่านว่าทอ ทอพุทเท่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ รอเร่ง อ่านว่ารอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ จอจุฬา อ่านว่ารอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ